สวัสดี พี่น้อง ผู้ร่วมชะตากรรมทั้งหลาย นี่ช่อง พี่หลวงชาแนล พี่หลวงเอกชาแนล พี่น้อง เรา มาคุยกันเรื่อง ว่างวันนี้ <laughs> ว่างว่างเกือบทั้งวันนี้ โอ้ยตายตายตายว่างทุกวัน ว่างแล้วว่างอีกว่าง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  พรุ่งนี้ถึงจะได้ทำงานพรุ่งนี้ว่าง
ก็จะเก็บปัสสาวะเหล่านี้นำไปทำเป็นน้ำซุปปัสสาวะต่อไป ซึ่งเขา
ถ่ายหมูน้อยชาแนลก่อน
ในน้ำปัสสาวะของเด็กเป็นเวลานานจนกระทั่งเปลือกไข่จะแตก
ลุกอะ
จากนั้นก็นำ อาหารคุณผู้ชม
ลุกเนี่ยเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวนะ ไม่ลุกเว้ย
สิบเอ็ด ซุปรังนก รังนกถูกนำมาใช้ในการปรุงอาหารจีนมานานกว่า
มันไม่ลุก
สี่ร้อย ปี โดยส่วนใหญ่จะมักใช้เป็นซุปรังนก
ไอ้หนูน้อยมันก็จะลุก
รังนกประกอบด้วยซีเมนต์น้ำลายพันกันเป็นเส้นๆเล็กๆ
ลุกอะ เร็ว
ใช่แล้ว
อย่าใต้ทุก
เร็ว
ครับมันคือน้ำลายนก
โอ้ยเมมัน
พวกมันมีรูปร่างคล้ายถ้วยเล็กๆติดอยู่กับผนังถ้ำและถูกสร้างขึ้นในช่วงฤดูผสมพันธุ์
เฮ้ยไม่ได้หรอก เซนเซอร์ออกมาน่ะ
มานั่งกับแม่มะ
โดยนกนางแอ่นตัวผู้ภายในระยะเวลา
ไอพี่น้อยน้อง
ดูมันอยู่ข้างนอกก็
สามสิบห้า วัน ในถ้ำหินปูนขนาดมหึมาในเกาะบอร์เนียว รังเหล่านี้มีแคลเซียม เหล็ก โพแทสเซียม และแมกนีเซียมในระดับสูง และเป็นผลิตภัณฑ์จากสัตว์ที่มีราคา
วิ่งตามกอง เออถ่ายเล่นเล่น ถ่ายมันความน่ารักของไอ้หมูน้อยมัน เอาจบตอนนี้ละคลิปนี้